สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง roung สองหกสี่ channel ก็จะมาคุยกันต่อนะคะ จากคลิปที่แล้ว ซึ่งได้มาจากหนังสือสามก๊กฉบับคนกันเองภาคพิเศษกำเนิดปณิธานตำนานนวนิยายเงาฝันของผีเสื้อโดยคุณเอื้ออัญชลีนะคะ ซึ่งตอนที่แล้วนั้นเราก็คุยกัน มาแล้วเรื่องของสามหนุ่มพี่น้องที่ร่วมสาบานหวังอิงสงจางหวนซานและหลอกว้านจงจากเมืองหางโจวพากันเดินทางไปยังเมืองไทโจวเพื่อเข้าร่วมเป็นกองกำลังกู้ชาติให้กับกลุ่มของจางซื่อเฉิงนะคะเมืองไทโจวในเวลานั้นแบ่งเขตอิทธิพลเป็นสองฝ่ายชัดเจนระหว่างฝ่ายเจ้าเมืองซึ่งเป็นข้าราชสำนักของมองโกลกับกองกำลังกู้ชาติของจางซื่อเฉิง ต่างฝ่ายต่างดูท่าทีกันเพราะประชาชนเข้าร่วมกับกลุ่มของจางซื่อเฉิงเป็นจำนวนมากขณะที่ทางเมืองหลวงจำต้องส่งกองทัพไปควบคุมจลาจลตามหัวเมืองต่างๆก่อน เมืองไทโจวจึงยังไม่เกิดการปะทะกันขึ้นถามทางเอากับคนที่ผ่านพบบ้านของจางซื่อเฉิงหาไม่ยากนัก เพราะคฤหาสน์ใหญ่มีเพียงไม่กี่แห่งและคฤหาสน์ของจางซื่อเฉิงก็ใหญ่โตกว่าเหล่าข้าบดีผู้ค้าขายในละแวกเดียวกันพอได้รับอนุญาตให้เข้าไปในลานบ้านหลังกำแพงหนา เอ่ออย่างแรกที่สามพี่น้องต้องแปลกใจคือเสียงสวนเสเฮฮาคลึกครื้นดังออกมาจากข้างในตลอดเวลาราวกับว่ากำลังมีงานเลี้ยงใหญ่สามพี่น้องต่างมองหน้ากันแม้ไม่ได้พูดออกมาต่างคนก็ฉุกคิดอยู่ในใจว่า จางซื่อเฉิงผู้นี้เป็นคนอย่างไรกันแน่เพราะกิจกรรมในบ้านของเขาไม่ใคร่จะเคร่งครัดนัก จางซื่อเฉิงอายุราวสี่สิบปีเศษเขาเป็นคนง่ายๆกับทุกคนจนไม่มีใครคิดจะขัดแย้งด้วยเขาเข้ากับข้าหลวงของมองโกลได้ดีเช่นนั้น เช่นดังนั้นจึงได้สิทธิสัมปทานกิจการค้าเกลือจากราชสำนักแต่ผู้เดียวต่อมาเหล่าพ่อค้าทั่วทั้งเมืองไทโจวพากันออกเสียงเรียกร้องให้เขาเป็นผู้นำการแข่งข้อกับทางการมองโกลเขาก็เอออตามอย่างว่าง่ายและผลสำเร็จเบื้องต้นก็ทำให้เขายินดีที่ไม่ต้องเสียภาษีให้กับราชสำนัก และพวกขุนนางในเมืองก็ไม่กล้าทำอะไรกับเขาด้วย จางซื่อเฉิงครึ้มอกครึ้มใจจัดงานเลี้ยงชักนำกลุ่มคนต่างๆมาเข้าร่วมกับเขาทุกวันจนความเย้ายวนของการใหญ่ได้ลอยมาคอยหลอกหลอนเขาอยู่เบื้องหน้าความเป็นคนง่ายๆของเขาจึงรองรับต่อความทะเยอทะยานนั้นและคิดง่ายๆว่ากลุ่มคนเหล่านี้จะช่วยให้เขาบรรลุถึงความสำเร็จ กระทั่งสามพี่น้องนั้นเข้ามาพบและได้แจ้งเจตจำนงของตัวเองแล้ว ราวกับว่าเขาจะถูกกระตุ้นด้วยพลังจริงใจบางอย่าง เมื่อทั้งสามมิได้เห็นสีหน้าอย่างที่คาดคิดไว้ว่าคงจะก่อปอนไปด้วยไมตรีจิตยินดี กลับเห็นแววต่อต้านขัดเคือง แม้จะยังยิ้มตอบตามมารยาทแต่ก็มีระยะไว้ตัว และปล่อยพวกเขายืนอยู่ท่ามกลางความเงียบอยู่ครู่ใหญ่ ก่อนจะบอกให้พ่อพานไปพัก ให้พ่อบ้านพาไปพัก แล้วข้าจะคิดดูว่าสมควรให้พวกเจ้าทำหน้าที่อะไร พอสามพี่น้องได้อยู่กันตามลำพังในห้องรับรอง พวกเขาก็ปล่อยความขับข้องในใจออกมา จางหวนซานเป็นคนปากไว เมื่ออ้าปากก็เห็นสิ่งที่อยู่ในใจโดยไม่ต้องอ่านความซับซ้อน คล้ายว่าเขาไม่ค่อยอยากจะต้อนรับพวกเราเลยนะ น่าผิดหวังนัก จางซื่อเฉิงผู้นี้ดูแล้วเป็นคนสุรุ่ยสุร่าย บ้านเมืองกำลังแร้นแค้นขัดสน ยังจัดงานเลี้ยงเสียเอิกกระเริก หวังอิงสงพยายามเหนี่ยวรั้งอารมณ์น้องรองให้กลับมาอ่อนน้อมให้เกียรติคน อาจเป็นเพราะว่าเขายังไม่เชื่อใจพวกเราดีพอ อย่าเพิ่งตัดสินอะไรในตอนนี้จะดีกว่า หรือเจ้าว่าอย่างไรน้องสาม หลอกว้านจงบอก ถึงอย่างไรเขาก็เป็นคนเมืองไทโจ เหมือนกับพ่อแม่ของข้า และข้าก็อยากจะเริ่มต้นฟื้นฟูชาติจากที่นี่ด้วย และไม่เพียงสามพี่น้องที่ลังเลใจกับจางซื่อเฉิง จางซื่อเฉิงเองก็พะว้าพะวงเช่นกัน เฝ้าเก็บตนอยู่แต่ในห้องหับ และโต้เถียงกับเสียงในความคิดของตนอย่างสับสน เขาไม่อาจอธิบายความว้าวุ่นที่บังเกิดขึ้นในตัวเองได้เลย ทำไมนะ เจ้าสามพี่น้องที่มาขอเข้าร่วมเป็นกองกำลังของเขา ในวันนี้ คล้ายจะทำให้เขาไม่พอใจในตัวเองขึ้นมา พอเห็นและได้ฟังเจตนารมณ์ของพวกนั้น เขาก็ต้องชะงักงันราวกับเห็นเจ้าหนี้ที่จะมาทวงถามถึงทรัพย์สมบัติของเขา ทำให้เขารู้สึกแปลกปลอมกับตัวเองราวเป็นตัวตนที่มีคนให้ยืมมาครานั้น ยิ่งสายตาที่มองมามีแต่ความบริสุทธิ์ใจ โดยไม่ได้กังขาในตัวเขาเลยแม้แต่น้อย เขาก็ยิ่งอึดอัดเหมือนกับมีความผิดซุกซ่อนไว้ แล้วมีคนมาเห็นเข้า แม้สายตานั้นจะไม่ได้ดัง ใจตรวจสอบจริยธรรมของเขา แต่เขาก็ไม่สบายใจ และรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองเลย ออกไปได้แล้ว เจ้าตัวปลอม ราวกับว่าพวกนั้นคำพูดนี้ออกมา หากไม่ใช่เพราะความทะเยอทะยานที่มีอยู่เหนี่ยวรั้ง เขาคงออกปากหยาบช้าตอบโต้กลับไปแล้ว แต่ทำอย่างนั้นคนอื่นจะคิดว่าเขาเสียมารยาทกับผู้ที่มาอาสาเป็นกำลังด้วย และคงจะเอาไปลือกันถึงความไร้เหตุผลของเขา เจ้าสามพี่น้องนั่น คนหนึ่งเป็นนักแสดงงิ้ว คนหนึ่งทำกิจการโรงเตี๊ยม และอีกคนเป็นนักประพันธ์บทอุปรากร แจ้งความมุ่งหมายว่าต้องการจะกู้ชาติ เพื่อฟื้นเอกราชและเสรีภาพที่พวกมองโกลยึดไปจากชาวฮั่น เออ จางซื่อเฉิงถึงกับลอบผ่อนลมหายใจออกมา กับถ้อยคำซื่อๆนั้น เขารู้ดีว่าตลอดระยะเวลาภายใต้การปกครองของพวกมองโกล ราษฎรบางท้องที่ต้องเสียภาษีถึงร้อยละแปดสิบ บางท้องที่ก็ปล่อยปละละเลยให้เหล่าขุนนางรีดนาทาเร้นได้ตามใจชอบ แม้แต่ทหารชาวเผ่าป่าเถื่อนสักคนยังสามารถขี่ม้ามาหยุดหน้าบ้านของชาวฮั่นหลังใดหลังหนึ่ง แล้วเดินเข้าไปหยิบเอาข้าวของได้โดยสะดวก หรือจะฉุดลากผู้หญิงในบ้านออกมาทำไม่ดีไม่ร้ายก็ปราศจากการลงโทษเอาผิด พ่อค้าอย่างเขาจึงต้องติดสินบนเหล่าขุนนางราชสำนักอย่างหนัก แล้วค่อยมาหักในส่วนที่เป็นต้นทุนหรือบวกกำไรเพิ่มเข้าไปทีหลัง เขาต้องการกลุ่มกับเหล่าพ่อค้า เพื่อต่อรองปกป้องผลประโยชน์ร่วมกัน ส่วนการก่อกบฏก็เกิดขึ้นจากสภาพที่เป็นอยู่ในขณะนั้น บรรดาประชากรชาวฮั่นจำนวนหนึ่งร้อยคน ต้องมีคนอยากเป็นกบฏสักเก้าสิบแปดคน แต่หากพูดถึงเรื่องการกู้ชาติในความหมายจริงของมันอย่างที่สามพี่น้องว่ามา เขากลับไม่เคยนึกจริงจังสักเท่าไหร่ และรู้สึกต่อต้านอยู่ลึกๆด้วยว่า ข้าเป็นพ่อค้านะ จะหวังให้มีอุดมการณ์มากนักได้อย่างไร ข้าก็แค่ต้องการรักษาผลประโยชน์ของข้าเท่านั้นแหละ เกลือย่อมเป็นเกลือ และไม่ใช่น้ำตาลหวานลิ้นอย่างแน่นอน เฮ้อ ข้าอาจจะเกิดความละอายที่ไม่ได้คิดถึงเรื่องบ้านเมืองเท่ากับที่พวกนั้นเชื่อในตัวข้า และเมื่อเขาเริ่มอ่อนแรงในการขัดขืน หันกลับมาประเมินความสับสนด้วยการยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็น รวมถึงยอมรับในข้อจำกัดด้วย คล้ายจะสงบใจลง ความว้าวุ่นค่อยๆนิ่ง และตกผลึกในที่สุด ใช่แล้ว เขาเป็นพ่อค้า ย่อมสมควรจะมองอย่างพ่อค้า แต่ก็ต้องเป็นพ่อค้าที่เหนือกว่าพ่อค้าคนอื่นๆด้วย การปรากฏตัวของสามพี่น้องแตกต่างจากคนของเขา ซึ่งมักจะว่ากันไปตามราคาที่สมควรจ่าย ภายใต้การพิจารณาว่าจะคุ้มหรือไม่คุ้ม อันเป็นการประเมินที่ง่ายดายสำหรับเขา เหมือนคัดเกลือตามคุณภาพ ทว่าสามพี่น้องกลับทำให้ความเป็นพ่อค้าของเขาถูกประเมินจากจิตใจที่บริสุทธิ์กว่า ราวกับว่าสถานะของเขาเป็นเพียงที่ไม่มีราคาค่างวดอะไรเลยสำหรับพวกนั้น เขานึกเปรียบความอายนี้เป็นเหมือนกับเขาเป็นเกลือคุณภาพต่ำและมีสิ่งสกปรกปนเปื้อนมาด้วย มาเจอกับน้ำตาลคุณภาพสูงสะอาดสะอ้านไร้สิ่งใดๆแอบแฝง เขาย่อมเกิดความอับอายเป็นธรรมดา นั่นเพราะการเปรียบเทียบทำให้เขาลืมตัว มองตัวเองเป็นสินค้าในระดับเดียวกับพวกนั้นไปด้วย ซึ่งความจริงแล้วสามพี่น้องเองก็กำลังเสนอขายอยู่เช่นกัน เพียงแต่สินค้าของพวกนั้นเป็นสิ่งหายาก และพ่อค้าคนไหนก็ยังไม่เคยประเมินราคากันมาก่อน ดังนั้นจึงไม่มีวิธีนับและวัด ผลถึงคุณค่าหรือประโยชน์ของมัน สามพี่น้องนั้นเพียงแค่เป็นสินค้าอีกประเภทหนึ่ง เป็นสินค้าที่เรียกว่าปณิธาน และราคาของมันก็สูงมาก มากจนเขารู้สึกว่าตัวเองไม่มีพอจ่าย เพราะต้องใช้ใจซื้อใจเท่านั้น ใช่แล้ว สิ่งที่รบกวนจิตสำนึกของเขาเป็นเพียงความรู้สึกที่เกิดจากความอับอายว่าตนเองมีไม่พอจ่ายนั่นเอง และความโกรธที่แอบแฝงอยู่ก็มาจากความรู้สึกที่ว่า แต่หากไม่เอาไว้คงเป็นคนโง่บรรลัย เพราะถึงอย่างไรพวกนั้นเขาให้เปล่าอยู่แล้ว เขาจึงตกอยู่ในสภาพกลืนไม่เข้าคายไม่ออก แต่เขาก็พบหนทางออกในที่สุด เมื่อประเมินสภาพของตนเองที่กำลังเผชิญได้ทุกต้อง ความสุขุมคัมภีรภาพก็กลับคืนมา ใช่ว่าจะต้องสูญเสียตนเองไปเพียงเพราะเจอคนที่มีจิตใจบริสุทธิ์กว่า เพราะการค้าสามารถครอบคลุมได้ทุกอย่าง เขาก็แค่พิจารณาว่าจะซื้อสินค้าหายากและล้ำค่านั้นด้วยการผ่อนชำระอย่างนิ่มนวลได้อย่างไร หรือผ่อนผันอุดมการณ์อันไร้สาระนั้นไว้หลังทำการใหญ่สำเร็จแล้ว เพื่อให้ได้ความไว้วางใจนั้นเสียก่อน แม้พ่อค้าอย่างเขาจะปราศจากซึ่งปณิธาน แต่หากคนอื่นมีและสามารถจะให้คุณแก่เขาได้แล้วยายจะต้องปฏิเสธด้วยเล่า เพราะสิ่งนี้เองจะทำให้เขามีสถานะเหนือพ่อค้าทั้งหลาย และจะนำไปสู่ความยิ่งใหญ่ได้อย่างแน่นอน แล้วจางซื่อเฉิงก็ถอนหายใจอีกครั้งอย่างโล่งอก ก่อนจะเข้านอนหลับสนิท รุ่งเช้าของวันใหม่ มีคนมาเรียกสามพี่น้องไปพบกับจางซื่อเฉิง คราวนี้พวกเขาได้เห็นสีหน้ามีแววแสดงออกถึงความยินดีในไมตรี ร่วมสนทนากันเรื่องบ้านเมืองอยู่ครู่ใหญ่ จางซื่อเฉิงก็ถามทีเล่นทีจริงว่า พวกเจ้าก็รู้ว่าข้าเป็นพ่อค้า คนทั้งหลายที่มาอยู่กับข้าล้วนมีผลประโยชน์แลกเปลี่ยนกัน และพวกเจ้ามีอะไรมาเสนอบ้างล่ะ สามพี่น้องถึงกับงงงัน จางเหวินซานยังคงปากไวใจตรงกว่าใครโวยวายขึ้นมาดังลั่น เอ๊ะ ท่านนี่ยังไงนะ หรือไม่รู้จักแยกแยะเรื่องการค้ากับการเมือง หวังอิงสงต้องระงับโทสะน้องรองด้วยการแจ้งอย่างเป็นเหตุเป็นผล พวกเราแค่คิดกู้ชาติ ดังนั้นจึงมาเข้าร่วมกับท่าน และไม่มีผลประโยชน์อันใดมาแลกเปลี่ยนด้วยเลย จางซื่อเฉิงจึงถามต่อว่า แล้วพวกเจ้าคิดจะกู้ชาติกันอย่างไรล่ะ หลอกว้านจงบอก เมื่อใช้ความปรารถนาดีชักนำประชาชนพวกเขาก็จะลืมเม็ดความทุกข์ยาก ก่อนอื่นต้องทำให้ชาวบ้านเชื่อมั่นในตัวท่านก่อน แล้วจางซื่อเฉิงเข้าหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าบอกกับสามพี่น้องด้วยน้ำเสียงอ่อนเสียงหวานว่า นั่นแหละคือหน้าที่อันสำคัญยิ่งของพวกเจ้าที่ช่วยส่งเสริมข้า คำสุดท้ายที่จางซื่อเฉิงพูดกับสามพี่น้อง เดี๋ยวเราจะต่อกันในคลิปหน้านะคะว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ซึ่งสามก๊กฉบับคนกันเองภาคพิเศษกำเนิดปณิธานตำนานนิยายเงาฝันของผีเสื้อโดยคุณเอื้ออัญชลี ตอนต่อไปจะเป็นเรื่องราวแบบไหนเราจะมาคุยกันต่อนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ